ตัวนี้มาน้อยๆปลอมๆตัวนี้นะ ชิมมันก็ทุกคนเลย
หวานเนาะ
อ้าวนี่
อันนี้เพิ่นเป็นตาแซ่บก็ได้เฮ้ยอันนี้นะเก่งมาร้อยอีกก็ได้
มันมันสองชนิดได้เลย นี่เลย หน่วยนี้มา มาเพิ่มพอออกบานนี่อ่า อู้ไหลไปละมะม่วงมะไผ่ ตำแล้วเราไปกินตารางเพื่อจะแป้งไปเลยทุกคนนะ มีอัน เอาเข้าเลยไปกินน้ำ นี่ตัวนี้ก็ปลาเต็มกระซามเลย
ปันบ่ส่งชื่อ
เขาอ่านหนังสือตกเขาชาติชองดูอยู่นั้นมัน ประเภทมันจะต่อยไปเช้าอยู่บ้านนี่อยู่ อันชนเช้าอันเจ้าง้อเช้านี่ก็อันชูกินลาดนี่แล้ว
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอน เทคเทงมันนี่กะ ตอนเทงมันนี่กะไปหาจอบหาจอบหน้าก่อนทุกคนเลย ไปเบิกตะกร้าแล้วก็ ไปเอามะม่วงแน่วันนี้นะ
นี่
ไป เบิ่งอัน มันต้นที่ครับปลูก มันสีอ้อแล้วบ่นะฝนทำงนนึงแหละไป ไปกับหลานน้อยเนี่ยมันนี่ผู้นึง เม่ในกิรจักรไปไปจอบเป็นในกินน้อยแล้วก็มา ท้องฟ้าก็คือฝนตกครึมครึมพุ่นอ่ะ บ้านเฮาสูงนี่ก็ฝนยังไม่ทันตกทุกคนเลยชาวบ้านก็เขายังไม่ทันไถนานะ ดินห้าวกุนๆอยู่ แต่ว่าฝนทันตกนี่ก็ทางไปทางมาก็ตัว สบายเลย พอไปได้ เข้าป่าเข้าดงกันตัวพอไปได้อยู่ตรงนี้ หลานน้อยเงานอนแล้วทุกคนเลย รับแล้วบ่
รับแล้ว
ฮะ
เร็วมึงเลยเร็วมึงเลยโอ้โหโอ้โหเลย
เออ
โอ้ยเออ
ดอนนี่จูดสูง ยามเฮ็ดตาบเฮ็ดปวกอโอหาสบายเลยแถวนี้ มีแฟนเลย มีแต่กงไม้ใหญ่สบลาบอยู่เลย มื้อนี้อากาศดีสีครึมๆสิ บ่ได้มาหน้าลายมือมึงเงียวมากยังกระซุกมันเลยทุกคนเลย แนวไก่กะ เซลๆพวกโมก็ไอ้มันหล่นหมดแล้วบ่
โอ้กองกองอยู่ของมองน่ะ
อ๋อก็กองอยู่พุ่นอ่ะ
ควายเหมือน มามันเป็นที่
อืมพุ่นอ่ะ โมงกับป้าหล่นกองกองอยู่เลย
อ้าวลุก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 มาดิตื่นตื่นตื่น ฮอดแล้วฮอดแล้ว
นอนหลับนอนหลับแล
พี่พี่พี่ลุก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 
้วหลับแล้วเปล่า อู้หู
อ่า
หลับบ่นะ
หลับเป็นเอ้า
เอ อ
อืมไปไปพูเก็บมะม่วงนะมะม่วงหลายเลย
เก็บโมงไป
พี่แม่แม่เก็บมะม่วงไปอ๋อ
ปลาโมงของคูณอยู่ทุกคนเลย เอาไม่มาตะดนเลย
เอามากระสอบนะ
มาอยู่ อยู่โหยเลยนะผู้ โอ้ยังดกอยู่ผู้เถิกผู้ อ้าวอ้าววันนี้เอากระสอบมาเก็บเมื่อกินขัดปลาอยู่ในงูควายจะกินทุกคนเลยนะนี่งูควาย หอยมากะ มากินเลยเลย
เก็บมะม่วงเก็บมะม่วง
อืม มะม่วงไข่ทุกคนเลยปลาตบ สูงนี่กำลังสุก กินบ่หมูนี่ กินบ่ บิกิน อืมบวาดเพื่อนก็ว่าสิมาเอาทุกคนเลย ว่าไปแม่ไปเอามะม่วงมากินว่ะ มะม่วงชุกแดงๆอยู่ว่ะ มันโชงนี่มันล่นลายเลย สาวสิท่าเพื่อนก็บอกเขามาเอาอยู่เพื่อนก็บี บีว่างตามเบิ่งนะ อืม เข้าไปคอยเบิ่งตะกาก่อนไปจอบตะกา มันอ้อยาวจับเลยทุกคนเลย คือเราอ้อยาวเลยคือมันทำอยู่ ถ้าผลลงลายแล้วก็มาคาด มาไถมาคาดแล้วก็ดำเลยเอาได้กาเลยกาก็ถือว่า โอ้ อยากโทมหลังนกเขาเลย ไปเบิ่งก่อน เฮาบ่ได้มาแต่ดนเลย โอ้เขียวอำทำอยู่เลยทุกคนเอ้ยกาดิ พูดได้ ปลาตัว แต่ฝนเป็นยังบ่ทันตกหน้ายังบ่ทันไทยอยู่กาไปยังยาวเลย หมกไฟก็แดงๆอยู่ทุกคนเลยพูดถึง โอ้ตัวเนาะ หมกไฟนี่คันมันหากระชุกน่ะส้มตอนนี้มันอิ่มแล้ว นะล่นก็กระพูนอยู่ อืม หวาน จะได้มาเอาตัวนี้กะ เอามือให้กับเจ้ากินทุกคนเลย อืม อยากส้มแน่ มันนี่มา เอามักไฟได้แล้วก็มักโมงแล้วก็ มีมะแงว เอา มะแงวหรือมะเงี้ยว หน้าเฮามีมีมีมะเงี้ยวเปาะอยู่คืออยู่ป่านะทุกคนเลย คันแถวอยู่อันนั้นน่ะมัน มากอย่างเขาเจ้าห้องมากลิ้นจี้ อยากอยากคล้ายๆคือกันมะมันเป็น กระดุงกระดุงคือมากลิ้นจี้นี่แหละ จะหน่อยบวาดเพิ่นมา หวานมาก็มีเอามงมง ไปเลาะๆเบิ่งสวนมันโอ้หญ้าเดินก็หกเลยทุกคนเลย อยากตัดหญ้าก็ตายเลยปีนี้ สงสัยได้ ซื้อใหม่ ครับมี ได้จักตัดหญ้านี่โอ้โหหกเลยนี่โทมโหเลยปีนานะคุณนะ หญ้าขิวหญ้าฝรั่ง หก มะเพชรก็กำลังอัน เริ่มสิเป็นดอกฝนตกลงมาแล้วก็ ช่วงเดือนสี่เดือนห้านั่นนั่นยามแล้งกินนี่นะ เฮาโฮดบีทองมันเฮาหาบแต่พายผู้มาโฮด ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วมัน ชื้นหดในถือว่าน้ำพอมันมันก็ ปงดอกปงอันนั้นเลยกำลังสิเป็น มะเขือกะพุ่นนะ กำลังสิเริ่มเป็นดอกใหม่บัดนี้ เราไปเบิ่งโซนมันก่อนมันเฮาปลูกอ้อมมันแล้วบ่ หญ้าโซนมันก็หกเลยตัวนี้ ตัวนี้มันเก่าตัวนี้นะ ตัวใดตบขุมน้อยแล้วเฮาไม่ได้ อันนั้นมันทุกคนเลย เฮาไม่ได้ก้น นี่ตัวปูใหม่ตัวที่ปูใหม่นี่ กำลังสิป่งเลย หญ้ากะ มักสลีมักแตกอย่างก็อ้ออะไรนี่ มันต้น ตัวนี้มักสลีทุกคนเลยนี่ ปูซับเสื้อนำ อืมออกมาเลยทุกคนเลยพูดนะ ตัวเขาปูไม้ก็กำลังสิปลอ นี่ แตกหนอออกมา ตัวนั้นเป็นมันเก่า ลำที่น้อยแล้วเราไม่ได้โคตรตัวนั้นนะ เสียงรถบวาดขึ้นมาเลย มาพอดีบ่มีเพิ่นไม่ได้มาบ่ ตามเบิ่งนะ
หัวหน้าดอนลงคลิปก่อนกรอบกรอบโลด
อืม มาแล้วหวานเพิ่นขึ้นมาได้ขึ้นสะเลา พี่พี่มันอยู่รถพี่ยันมงรถเชโหได้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เนี่ยมาพี่พี่อยู่รถอีลูกพี่ พี่อยู่รถพี่ หมูกำลังชุกกำลังคุเดี๋ยวนี้นะ อ๋อโอ้ โห สิ่งนั้นทึนลงมา
ทำเลย
มีแตนบ่
ฮัลโหล
แตนไม่ใช่ละ
เนาะ
ห่างเยอะบ่
โอ้สามสามแม่ลูก
ใช่ไหมเราตอนนะ
ทำอยู่แล่ดิ
<laughs> โอ้ยแตนก็ฟันฟาดแล้ว มันหักเอ็ดแล้วนะค่อยขึ้น มือจะไปป่านะไง อืม แต่ตอนบวาดทุกคน <laughs> พ่อขึ้นมาไปป่าผู้จะเล่าทุนทุนลงด้วยนะ ก็จะเล่ามันได้ชอบหนึ่งผู้เอามือ อืม โอ้ สิ่งนั้นวุ่นลง อืม ไปเลยเลยเลยแต่ตอนนะ จังแม่
จะไหน
เบิ่ง
เวลานี้
นี่แม่หนึ่งตัวนี้ตัวนี้แม่หนึ่งสองแม่หนึ่ง
ส่งแม่เก็บจะได้
<laughs> เอาลงล่างเอาลงล่างมานะ
งอบงอบ โอ้ยเก็บปะนะ
โกขึ้นเถอะหน้าพอได้ตอดเขาอีก
อ้าวพิจารณากัน
อืม มันจะตอดเอาแล้วขึ้นจะเล่ามาได้เจอ อืมเอาวาดเป็นเก็บเอา เก็บมารถ
ก็ไม่เอาบ่
เอารถ เราลงมาเลย
พักในเงินเท่า
กองปูนอยู่ มกต้นกับแม่นแล้วนี่เมื่อบ่ม เมื่อกี่ชม อ่าหลายขนาดเอากองปูนอยู่โลด เอาโลด เก็บมาเงินมด เอาเอาเคยสอบนี่ยาเรามืออื่นยังมาเอาเขานะ เมื่อกายพี่มีผู้กิน เนาอยู่เฮิรนแล้วก็ยัง แม่ขึงสอบผู้ เก็บสอยบวาดขึ้นก่อน เมื่อเลอที่เฮามีมาแล้วโง่กินทุกคนโง่ควาย แถวนี้เขาเจ้าท่านผู้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยเสริมต้นคอยเตะหมดต้นหักเรา
มงตูนนี่ก็แม่นเมื่อบ่ม ได้หลายเติบเนาะ ประมาณถัง คู่ถังหนึ่ง ฮะ สุกกันบ่ม ยันมือเลยพอบ่มใช่ไหมนะ สีเมาเมานะเริ่มเมาเมา เมาดำดำ
ก็อันนั้นไปเลย นี่บ่เนาะบ่เอามาเด้อ มา
มงตูนมงไข่ แถวนี้เจ้าบิชเล่าแถวงาต่ำนี่ กินนี่ เดี๋ยวแล้วแซ่บบ่ กินมึงด้วยกัดด้วย อืม แซ่บบ่ฮะนะ อืม เฮ้ยไปเลิกครบเดี๋ยวนี้ หมดครบ อืม <laughs> บวาดกับเมินเลยทุกคนเลย ได้หมูประมาณครึ่งชอบนี่แหละ อืม มาแต่เช้าเชียวพอดี สะเหล่า อันนี้เพิ่น งูกินเมื่อไรมันหล่นนะยังแต่อัน ตัวท่าน หล่นเขาสะเหล่าแล้วมันหล่นนะ อืมเฮาก็ได้ ได้อยู่ปีหลายทุกคนเลยมะม่วงนะ เธอบอกว่าไปเจ๊เฮากินคู่มือ ไปเฮาไปเอามาไฟผู้บดิ ไปเอามาไฟเมื่อกิน ไป ลงยางท้ายดิบ่ อืมมีหลานนำ แม่อยู่กรุงเทพพูนนี่นั่น บ่ อืมกินน้ำมูคือลิงกินนี่ ลิงน้อย อืมไปเอามาไฟทุกคนเลย มื้อนี้เกือบ แดดมาแล้วโกยหอนขนาดเลย ฮะเอาละบ่ไฟนะ มาละ คืนคืนจ้ะแม่มาแล้วคืนมาพี่ คืนมาแดดหอนแดดหอนคืนมา แม่เอามาแล้วมาไฟนะ แม่ อืมเอาไว้ไปเอาไฟแม่เอามาแล้ว เอาก็ไปแม่นเอามาเงี้ยวทุกคนเลยเอามือกินส้ม ไป ได้มาหมูแน่ได้มาเงี้ยวแน่มาไฟ บ้าหมกไฟนะ มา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 พี่พี่
เยอะเด้
อื
เยอะเด
ม้ เยอะหมกไฟ โอ้พี่โอ้นะ ขึ้นมาบ่นี่นะ
อืม
อืมกินบ่ดิ
ซิมซิม
อืมหมกไฟ
ซิม ซิม หวานอุ้ย
อืม
อืมหวาน
ยามนี้หมกไฟมะเงี้ยวสุกทุกคนเลย อืม หวานอยู่หมกไฟกะ
ไม่เอามือขาย ไม่ขายบ่ ก็ก็ก็มันครบ
หวานบ่ หวานบ่ อืม <laughs> แซ่บ
ใช่บ่
ไปไปแม่นำมาเงี้ยวมานี่
อืม อืม
โอ้ยนี่ พ่อกินอยู่ทุกคนเลยกินส้มพอดีเลยตัวนี้นะ อ่า โหกกหน้าหวานนะ กกน้อยๆนะมันหักก็เป็นปีนี้ ตัวนี้เป็นปีแล้วนี่ก็ จึกส้มแน่ตัวนี้นะกกนั่นหวานทุกคนเลยมะเงียวนะ พวกกกนั่นก็แดงๆอยู่หลายเลยมะเงียวนะ นะพวกอะ พูดกกนะก็ทุกคนเลยป้าแดงๆอยู่เลยนะ เอาไปเบิ่งมะเงียวเปาะนี่ก่อน อ๋อตัวนี้ก็สุกแล้วมะเงียวเปาะนะพวก แต่มันสูงนะกกมันนะ บางกินกกกกมานี่นะ มีบางมีก็ลิ้นมากิน ตัวนี้เชื่อบางกินทุกคนเลย มันจะคือจะคือมาเลจี้มามาเงียวเปาะนี่นะ นี่นะบางกินนะ นี่มันจะคือมาเลจี้นี่ หามาน้อยแน่ตัวนี้ ปลากอกระพูนอยู่เลย ส่วนหลายก็เล่นก็เล่นกระบ้างแหละแถวนาเขานี่มียังมีอยู่นะ เบิ่งแม่นซิมเบิ่งกุกนี่มันละหวานบ่ แต่ก่อนสิส้มเนี่ยทุกคนเลยกุกนี่ก็ได้ นะ เฮาแม่นจักโผจักเลยมันทันอิ่มคักไปเลยตัวนี้มะน้อยๆตัวนี้นะ กุกนี่ ตัวนี้มะน้อยๆปลอมๆตัวนี้นะ ชิมมันก็ทุกคนเลย กินส้มพอดีอยู่กินส้ม มันทันอิ่มคัก มันหากระซุกแต่ในมันนั่นก้นมันนี่โอ้มันทันซุกอยู่เขียวอยู่ อิ่มคักคือละหวานตัวนี้กัน ได้หลายตึก ยามมันบ่ทันเป็นยากทุกคนเลยมันเป็นลายแล้วก็โอ้ยกินไม่ไหวมัน อืม
หวานเนาะ
อ้าวนี่
อันนี้เพิ่นเป็นตาแซ่บก็ได้เฮ้ยอันนี้นะเก่งมาร้อยอยู่ก็ได้
มันมันสองชนิดได้เลย นี่เลย หน่วยนี้มะปลอมๆตัวนี้นะตัวนี้มะสียาวๆนี่
อืมมันก็พอ ก็พอกิน
มีมักไฟได้มะเงียวเนี่ยมันนี่ อืมตัวนี่
อืม อ้าว อ้าว
โอ้ผักขากระโปรงยาวเลยทุกคนเลยนี่ พอได้แกงผักขากะ ปูต้นเดียว ปูหลายต้นอยู่แต่นะแถวนั้นมันตาย มันปูไปจะติดไปเลยนะมันทอต้นเดียวนี่แหละ พอได้กินมันพวกนะ กำลังปง ปงยาวแล้วได้ติดกันกัน นี่ อ๋อตัวโหยดจุๆทั้งหมดเลยนี่นะ จะหน่อยเฮมีมาเอา ปลากุ้งนี่เจอ นุ่ยกับนุ่ยใหญ่ทุกคนเลย หวานกุ้งนี่นะ อืม กุ้งนี่ละหวานเนี่ยมากก็มาใหญ่เลย มันอิ่มแล้ว เอาหมกไฟมาเงียวเอาซอบ แล้วก็มือเริ่มเถาะชนี่นี่ เสือกระสอบนี่มือ
ปืนไหมล่ะอืม อ๋อตกเวลามาใส่นะ
อืม
โอ้ยชุบไปเย็บไปเลย เดี๋ยวแน่ก็แกะกินล่ะ
งามกินเปอร์วันนี้น่ะนี่ ไปเราก็ได้เลาะมือทุกคนเลยมือสวากินมะเงียวตะหื่นไปแหละ นี่นะ มาจอบหน้าแต่ชิมันนี่เพราะว่าวันวันศิล วันศิลหรือว่า วันพระ วัน วันพระเดือนหกดับ มืออื่นก็ออกไม่เดือนเจ็ด ลาว ไป เลาะมือเออมะเงียวก็แดงๆอยู่เลยช่วงนี้ กำลังสุก ไปพบเดียวแต่เฮิรนไปแล้วทุกคนเลย เมื่อสวามึงเงียวกินส้มแต่เฮิรน
กินหวาน แม่มาพี่ จับแน่นๆ นี่นี่นี่
ฮะนอนนอนมานี่นะน้อง
ตกละ
<laughs> มา ไปก็รับมาก็รับ
ตึงเฮละ
ตำเประ
วันมาที่เช้าบ้าน โมงชุกบ่ โมงชุกล่ะ
มาเฮิรนโซโอบานนี่อ่า อู้ไหลไปละมาโมงมาไพ่ ปุกตารางตัวไหนนะหน่วยนะ
ตกตุลุมตารางมาละ
มาตำเประก็ตัวเลย กินส้ม ส้มมะเงี้ยว เสือเประ
ก็จะทำให้มันเสร็จนะคะ
เประกะ ตูงขนาดเลย ชิมก่อนทุกคนตำแล้วกัน โอ้ยสุดยอดเลย อืม ตำแล้วเราไปกินตารางเพื่อจะแป้งไปเลยทุกคนนะ นี่อัน เอาเข้าเด้ไปกินน้ำ นี่ตัวนี้ก็ปลาเต็มกระซามเลย เต็มกระโตกทุกคนเลยนี่ ตัวนี้เจียวปลาแดะ นี่เจียวปลาแดะ
เลิกก้อยปลามันคือ
มาเงี้ยวกล้วยป่าเนี่ยยามีและยามนี่เจอ มามามา ไปเชื่อไม่ไก่พัด
เอามากระทินมากินแม่ง
อ่าโก้ย
พี่เลอคอยแห้งคอยแห้งอยู่เดี๋ยวนี้นะชิมพี่เลอ
ปันบ่ส่งชื่อ
เขาอ่านหนังสือโต๊ะเขาชาติชองดูอยู่นั้นมัน ประเภทมันจะต่อยไปช้างอยู่บ้านนี่อยู่ อันคนเจ้าอันเจ้าง้อเช้านี่ก็อันชูกินวาดนี่แล้ว
มามา กินส้มกินข้าว ก็เมงมันกระทินแน่
มันบอกว่าเจ้ากินไปห้องละบาท อาม่าไปจะข้าวเองจะไปกินแต่เชื่อกระโต๊ะนี่เป็นเลย
แบ่งให้เขาเนี่ยเนี่ยมาให้เนี่ย
อาม่า
กินเยอะมันมองมันแบ่งกัน ดูยา
เอาไปเยอะมันถึงกับห้าวเยอะ
มาช่วยมาพอแล้ว ไม่ดู
แม่ดูว่ากินไปก็กิน
มันจะใจได้ไหม
มาเด้อมาเด้อ ตายเห็น
แม่นี่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอแล้วนะ
เอาไปเขาเนี่ยมามองเลย
แป้งแต่จะออกเขากว่าละ